ยังแม่ อ้อมยังหมา
หมามันตัวแม่
อ๋อ
ไปไหน
ไปบ้านสวน <laughs> เออ ยัง สวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ อืมนะ น้ำจางย้อยปังลงสมตา เอ้าลืมแล้วเห็นไหมเมื่อคืนนางเก็บไว้ไหน ลืมแล้วใช่ไหมเอ่ยไม่มีในนี้นะคะนางลืมนะคะไม่เป็นไรรีบไปนะคะเนาะ น้ำตาย้อยปังลงสบตา หัวเจ้าหัวจะหายังบ่มาบ้าน ไปอยู่ที่ไหน พ่อสายดอกบานบ่ปิกมาบ้านหาลูกหามี วัดนะ ก็แรงแก่งมืดเอาไว้ผู้เสียบ่สงสารเมียกันค่ะรอทา ของนาฬิกาตีห้าแห่งแล เมียกบเมียเก้านอนเฝ้าประตู ผัวบ่เอ็นดูโจจูไก่แจ้ อยู่กินกันมา ปัญหาใจแก่ เมียฮักผัวแต่เอาใจกู้หอย ใจผัวใจพระ เมียเลยเมียหลวงใจพระ ผัวเลยได้ใจ <laughs> ลืมแล้วเนี่ยเนี่ยเอววาดลวดลายควงสาวเปลี่ยนหน้า นั่งร้านอาหารภัตตาคารร้านกาเอาใจอีลาวางท่าใหญ่โต เมียขอสตังเสียงดังโมโห ว่าสาวเอวโช เต้าใดบ่อันเป็นร้อยเป็นพันอายยังนั่งยิง น้ำเหล้าล้านกาคือน้ำตาเมียหลวง คนยิงแก้มยวงที่ยอมเป็นเมียน้อยเอ๊ะอยากจะดูหนออยู่เดี๋ยวค่อยมาดูมันจะกลายไปกอดหลานก่อนนะคะ จับไว้อ้อนอุทธรคำถอยกำเวนห้าร้อยเปื้อนเหยหูคิง ผ่านใจผัวเตออกลูกผู้หญิง ดูหนอนะคะเปิ้นอย่าแย่งชิงผัวของเจ้าบ้านอินดูสงสารเมียหลวงเตอนอน น้ำเหล้าล้านกาคือน้ำตาเมียหลวง เปิ้นยิงเข้มยวงที่ยอมเป็นเมียน้อยอยู่ค่ะนะ อยู่อยู่ลูกอยู่นะ จับไว้วิงวอนอุทธรคำสอยกำเวนห้าร้อยเปื้อนเหยหูคิงเอา อ้าว ไม่เปิดบ้านนะคะประตูล็อกนะคะรีโมทรีโมทนะคะ อ้าว อ้าว ตัดลำไยตัดต้นลำไย ลูกชาย นั่น นั่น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 ป้าดโถมวนแต่เนาะ ประตูไม่ยังไม่เปิดเปิดรีโมทนะคะ รอเปิดก่อน เอาใหญ่แล้วลูกชายฉัน โอ้ยนุ่นไฟยังมีเยอะอยู่ หวาน เดี๋ยวเราจะไปปลูกสวนโน่นนะจ๊ะ ต้นบะควง บะควงนี่มีหน่วยก็ว่าต้นสูงสูง อ้าวทำเนี่ยแต่รู้นี่ คลิปนี้ลงเท่านี้